ใช่ค่ะ ทุกอย่างอ้าวชิบหายแล้ว และที่สำคัญเกมนี้เล่นฟรีนะคะ
วาริรินป้ายยาเกมประจำสัปดาห์ขนาดนี้เรายังไม่ซื้ออีกเหรอ ซื้อเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวาริอินป้ายยา ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยทุกคนได้สร้างบ้านสร้างเมืองกันไปแล้วใช่ไหม อี พี นี้เนี่ยวาริลินจะพาทุกคนมาถือตะหลิว ถือกระทะ แล้วไปเป็นเชฟยืนสวยๆติดแกลมกันค่ะ คุณต้องรีบจัดจานเลยนะครับเชฟ ได้ค่ะเชฟ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เกมแรกเลยนะคะ เกมที่คุณเนี่ยจะได้สร้างครัวในฝัน พร้อมกับอุปกรณ์ครบครันใน Chef Life at Restaurant Simulator ที่คุณเนี่ยจะได้บริหารจัดการทุกอย่าง ใช่ค่ะ ทุกอย่าง นอกจากจะทำอาหารเป็นแล้วเนี่ย คุณยังจะต้องติดต่อซัพพลายเออร์ ติดตามสถานะการชำระเงิน และการประเมินยอดลูกค้า เพื่อที่จะทำให้ช่วงมื้อเย็นเนี่ยสามารถ run ครัวได้อย่างมีประสิทธิรูปภาพ แต่ในด้านของการเป็นเชฟก็จะมากระตุ้นความสร้างสรรค์ของคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้ปรับสูตรอาหาร ยกระดับความหรูหรา เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้ลูกค้าประทับใจ และสร้างชื่อเสียงให้กับภัตตาคารแห่งนี้ และคุณนะคะ จะได้เลือกเส้นทางเดิน ที่คุณเนี่ยจะเป็นร้านประจำของชาวเมือง หรือว่าจะยกระดับเป็นร้านมิชลินราคาสูงริ้วก็ได้นะ อ่ะแล้วยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่า Overcooked สองเนี่ย เป็นเกมที่หนูเนี่ย ได้แนะนำให้พวกคุณแตกค่ะ เออเออไม่ใช่ สานสัมพันธ์กับหวานใจในสัปดาห์ที่ เจ็ด ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย Overcooked All You Can Eat หนูจะมาแนะนำในฐานะครัวนรกฉบับรวบยอดกันค่ะ เพราะว่า Overcooked All You Can Eat เนี่ย จะเป็นการมัดรวมเกมทั้งสองภาคแรกเข้าด้วยกัน และเพิ่มด่านพิเศษที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้ปล่อยหมัดยงชนใส่เพื่อนๆได้ตลอดการเล่นเลยค่ะ ด้วยเมนูทั้ง สามสิบหก แบบ และสูตรอาหารกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก แบบย่อย มันจะเยอะไปไหนเนี่ยทำให้คุณนะคะ ได้พบกับวิธีการทำอาหารแบบใหม่ ที่จะทำให้คุณได้ตะโกนว่าอ้าวชิบหายแล้ว เอ๊ะ อะไรนะคะ Overcooked สองง่ายไปเหรอ ต่อยกับเพื่อนจนเก่งแล้วใช่ไหม งั้นต้องนี่ค่ะ Plate Up เกมบริหารจัดการครัวที่จะยกระดับความยากขึ้นมาอีก เนื่องจากว่าคุณเนี่ยจะได้วางแผนก่อนร้านจะเปิด ด้วยการเลือกรายการอาหาร จัดวางพื้นที่ และทำระบบสายพานส่งอาหารอัตโนมัติเพื่อความสะดวกสบาย และเมื่อเปิดร้านเมื่อไหร่ การทดสอบความสามัคคีก็จะเริ่มขึ้นค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถผ่านมันไปได้ คุณก็จะได้รับเงินมาอัปเกรดร้าน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย หรืออาจจะเพิ่มความโกลาหลให้กับครัวของคุณก็ได้นะคะ หากว่าคุณเนี่ยวางแผนไม่มากพอ ขอให้การขึ้นสังเวียนยกสองสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ สู้กัน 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 เสิร์ฟข้าวให้ลูกค้าไปแล้วสามเกมติดๆเลยนะคะ แต่ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยก็ยังต้องไปต่อค่ะ และนี่คือเกม Bronzebeard Tavern เป็นเกมจำลองร้านเหล้าที่แสนจะน่ารักสุดปั่นในเวลาเดียวกัน เกมนี้เนี่ยเล่นได้สูงสุดถึง แปด คนเลยนะ และตัวเกมนะคะจะให้คุณเนี่ยได้จัดการเก็บคำสั่งซื้อของลูกค้า เสิร์ฟเหล้าและอาหารที่ปรุงโดยเหล่าคนแคระคอแข็ง และระวังอย่าให้อาหารไหม้ด้วยนะคะ อันนี้เตือนแล้วนะ ในแต่ละมื้อแต่ละ day ก็จะได้พบกับลูกค้าหน้าใหม่ ที่คุณเนี่ยจะต้องทำอาหารให้กับพวกเขา โดยการอิงตามสภาพอากาศและยอดขายของวันนั้น และคุณนะคะก็จะได้เจอกับลูกค้าแปลกๆอีกด้วย อืม ถ้าเกิดว่ากิจการไม่ดีเนี่ย ก็อย่าลืมไปอัปเกรดร้าน เพื่อให้โรงเตี๊ยมของคุณนะคะ ได้ก้าวขึ้นสู่การเป็นร้านประจำของเหล่าแก๊งก๊งในชาวเมืองคุณได้เลยค่ะ และที่สำคัญ เกมนี้เล่นฟรีนะคะ แม้ยามดึกก็ยังจะมีคนที่หิวโหย เอ๊ะ หนูหรือเปล่านะ และหน้าที่ของเชฟคือการตอบสนองความต้องการเหล่านั้น และนี่คือเกม Midnight Ramen เกมที่คุณเนี่ยจะได้เล่นเป็นเจ้าของร้านราเมงยามดึก พร้อมกับลูกศิษย์หนึ่งคน ซึ่งนอกจากการเสิร์ฟราเมงแล้ว คุณยังจะต้องรับฟังปัญหาชีวิตของเหล่าลูกค้าไปด้วยค่ะ ด้วยระบบเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวานฮาลา และ Coffee Talk ทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่คุณนะคะ จะได้เสพเนื้อเรื่องแบบที่ขมๆสักเล็กน้อยนะคะ และคุณเนี่ยก็จะได้ใช้ร้านราเมงของคุณ เพื่อช่วยปลอบประโลมชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหารอบด้านให้กับเหล่าลูกค้าในยามวิกาลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าการทำงานแบบจุ่มแต่ในครัวมันน่าเบื่อเกินไป งั้นก็ลองออกไปตะลุย dungeon เพื่อหาวัตถุดิบเองเลยก็ได้นะ กับเกม Cuisineer ที่คุณเนี่ยจะได้กลับมาที่เมืองเกิด พาเอล เพื่อสานต่อกิจการของครอบครัว แต่กลับพบว่าเอาร้านเนี่ยมันเจ๊งไปแล้วนี่นา แล้วก็ยังมีหนี้สินที่ท่วมหัวเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องเปิดร้านใหม่ขึ้นมา และหาทางปลดหนี้ของพ่อแม่คุณให้ได้ หยิบกระทะขึ้นมา ตั้งเตา เอาไก่ลงกระทะอะอ้าว ไม่มีวัตถุดิบเลยเหรอ โอเค ได้เวลาออกจากเมืองพาเอล เพื่อไปลง dungeon กับเครื่องครัวของคุณแล้วล่ะค่ะ ใช้กระทะฟาดหัวเหล่าไก่ยักษ์และพริกติดไฟ พร้อมทั้งจิบชานมไข่มุกเพื่อผ่อนคลายในการเดินทาง และนำวัตถุดิบที่ได้เนี่ย มาทำอาหารจานเด็ดกว่า หนึ่งร้อย สูตรทั่วโลก และใช้รสชาติอาหารที่คุณหามาได้เนี่ย เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเค็มมันหวานขม หรือว่าจะอุณหภูมิร้อนหรือเย็น ที่จะปล่อยเอฟเฟกต์สุดตระการตาใส่เหยื่อของคุณ เพื่อนำมันกลับร้าน และพัฒนาสูตรอาหารของร้านที่แสนจะภูมิใจด้วยตัวของคุณเอง และเกมสุดท้ายใน list ของเชฟวันนี้นะคะ และนั่นคือเกม Yakiniku Simulator เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมแฟลชสมัยก่อน ที่กลับมาในภาพที่สวยขึ้น ลูกเล่นที่เยอะขึ้น และรองรับโหมดผู้เล่นหลายคนทำให้นอกจากที่จะเป็นเกมย้อนวันวานแล้วเนี่ย ยังเป็นเกมที่คุณนะคะ จะได้มานั่งชิลๆกับเพื่อนๆ นั่งถามสารทุกข์สุขดิบ และผ่อนคลายไปกับเสียงเนื้อบนตะแกรงเพราะว่าบางทีแล้วน่ะ การที่ได้มานั่งเล่นเกมที่ไม่มีเนื้อหาซับซ้อนมากมาย ก็เป็นการผ่อนคลายจากงานหนักๆ ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เหล่าเชฟตัวน้อย ใครดูดึกๆเนี่ยหิวกันปะเนี่ย <laughs> หรือใครไปซื้อตามกันแล้วบ้าง เอ๊ะ ว่าแต่ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ แต่ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามข่าวเกม ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่เพจเกมถูกบอกด้วยได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามวาริลีแล้วแล้วก็สามารถติดตามที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ มีทั้งทวิตแล้วก็ YouTube วาริลีเลยค่ะ แล้ว อี พี นี้เนี่ย วาริลินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไก่ที่หมดจานยังดีกว่าการที่หมดใจ